สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร ขอนำเสนอ กวีนิพนธ์ “เขียนแผ่นดิน” ประพันธ์โดย เนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ บทกวี หล่อทอง ทำเครื่องทองเหลือง บ้านปะอาว อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ตำดิน ปั้นเบ้า ใส่เตาสุม ฟืนรุมไฟโลมเข้าโหมเบ้า ไม้ซากสุมก่อเป็นตอเตา ลมเป่าเริงเปลวขึ้นปลิวปราม แม่เตาหลอมตั้งกลางไฟเรือง ทองเหลืองละลายทองก็นองหลาม สูบไฟโหมไฟไร้ทองทาม น้ำทองเหลืองอร่ามเป็นน้ำริน รินทองรองรอลงบ่อเบ้า ลูกแล้วลูกเล่าไม่สุดสิ้น ต่อยเบ้าทองพร่างอยู่กลางดิน สืบสานงานศิลป์สง่าทรง ลงรายสลักลายจนพรายพริ้ง รายอิ่งหมากหวายไพระหง ดินน้ำลมไฟละลายลง หลอมธาตุทรนงตำนานคน อ่านโดย นายกรวิทย์ ฟักคง ประธานสโมสรนิสิตคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร